ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่าน วันนี้นะคะชีวิตทั้งชีวิตโอ้คุ้มค่ามากเลยนะคะชีวิตแอดย่าจันหอมตั้งแต่เกิด จนถึงวันนี้หกสิบอัพ ผ่านทุกเรื่องราวผ่านทุกอย่างมานะ ผ่านทุกสังคมนะคะ ที่แบบมันเรียนรู้จนเรานะคะเนาะ มัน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 เรียนรู้โดยอัตโนมัตินะคะ เพราะเราผ่านสังคมทุกอย่างมาสังคมหมู่บ้านสังคมทั่วไป สังคมการเมืองสังคมนะคะคนหมู่มาก สังคมใครไม่จริงใจนะคะจริงใจมันก็ทำให้เรารู้หมดเนาะ มันรู้โดยอัตโนมัติสีหน้าสีตานะคะแบบไหนมันก็รู้โดยอัตโนมัติ เพราะการเรียนรู้ของเรานี่แหละประสบการณ์นะคะไม่ได้เก่งอะไร แต่โดยการที่เราเรียนรู้ ที่อยู่กับคนได้รู้จักคนได้สัมผัสคนแบบไหนนะคะ มันได้หมดอะมันรู้หมดนะคะสังคม โลกมนุษย์มันเป็นของธรรมดาความจริงใจและไม่จริงใจคนดีและไม่ดีนะหมดนะคะจนแบบโอ้เรารู้แล้วเราก็แบบเนาะแต่ไม่เคยว่าใครนะแอดย่าไม่เคยว่าใคร แม้แต่รู้ก็แล้วแต่บางทีสิ่งที่เรารู้มันอาจจะไม่รู้ไปหมดนะคะ แต่มันทำให้เรา เท่าทันอะทุกอย่างนะคะก็เลยแบบ เป็นคนที่แบบ เออเห็นแล้วอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยมันอ่านอ่านรู้เรื่องแต่มันไม่เคยที่จะไปว่าอะไรนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อันไหนดี ยิ่งพูดแล้วคนทะเลาะกันนะคะเราก็ไม่เอานะคะ มันผ่านมาทุกอย่างสังคมนะคะ ตั้งแต่เด็กเดินขายของนะคะเป็นลูกจ้างเดือนสามร้อยบาท แล้วก็ มาเป็น พอเริ่มเติบโตมานะคะ ก็มา มีครอบครัว จากที่เราไม่มีอะไรเลยจนๆแต่เรา เอาประสบการณ์ที่เราเจอมาอันไหนที่เราไม่ชอบเราไม่ทำนะคะ แอดย่าไม่รู้และย่าเป็นคนใจแบบนี้นะคะก็สืบต่อนะคะความคิดและปฏิภาณของตัวเองให้กับลูกนะคะ ได้มาหมดอะนะคะผู้หญิงเก่งนะคะแม่ดีเด่นนะคะเยอะแยะมากมายที่ได้รับนะคะประสบการณ์นอกจากการทำงานครัวแล้วก็สังคมและประเทศชาตินะคะใบประกาศมีจนไม่รู้จะมีที่เก็บนะคะคุณ เอฟ ซี อันนี้เป็นฝุ่นใช่ไหมไม่ได้เช็ดนะรูปที่เยอะมากถึงได้รับรู้แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะเป็นนักเรียนทุน สอบรับทุนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เรียนที่นะคะ มหาลัยแม่ฟ้าหลวงก็ได้รับพระราชทานปริญญาบัตร จาก พระองค์ท่าน ปลาบปลื้มยินดีไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นเรานะคะเพราะเราเห็นแต่ว่าเออเมื่อก่อนเราเป็นเด็กใช่ไหมเราเห็นเป็นข่าวพระราชสำนักนี้นะคะเราก็คิดในใจเออนะคะ เราอยากให้ลูกเรานะคะกลายเป็นเราเองนะคะได้เรียนรู้นะคะ <laughs> นันนี้เลยประสอนนะคะวันนี้ก็เหมือนกันลูกสาวคนเล็กนะคะต้นข้าวสุปรียาเดี๋ยวกาลเวลาและประสบการณ์จะสอนหนู คุณย่าก็ผ่านมาทุกอย่างย่านี้ก็ผ่านมาทุกอย่างย่าจันหอมก็ผ่านมาทุกอย่างยิ่งคุณครูนิวเป็นครูบาอาจารย์คุณครูผ่านคนมาหมดนะคะผ่านคนทุกรูปแบบนะ แต่ละแต่ว่าความจริงและความดีเท่านั้นที่จะปกป้อง ให้ผ่านทุกอย่างนะจ๊ะ วันนี้หนูต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายบนเส้นทางนะคะเพราะว่าอายุแค่สิบสามเองเนาะเผื่อหนูอายุห้าสิบหกสิบเหมือนแม่ย่าเขานี่นะลูกจะรู้นะคะแต่ย่านีนี่รู้หมดละย่านีผ่านมาทุกอย่าง ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ลูกสาวที่แรกว่าจะไปน่าจะไม่ได้ไปเดี๋ยวรอลูกมาสุโขทัยก็แล้วกันนะคะเนาะเพราะมันใกล้สิ้นปีด้วยด้วยหลายๆอย่างนะคะทุนทรัพย์ด้วยนะจ๊ะได้ใช้จ่ายหลายอย่างเนาะมันปลายปีแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ ปีก็ขอทุกคนมีความสุขเด้อ จะสิ้นปีแล้วนะคะจะสิ้นเดือนสิ้นปีแล้วพศใหม่มานะคะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของลูกสาวนะคะมีความสุข คิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอ คนดีความดีจะปกป้องทุกอย่างให้หนูพ้นภัยให้แม่แม่พ่อพ่อก็เช่นกัน ทีมงานของลูกสาวทุกคน ความดีชนะทุกอย่างนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ อาจวันนี้อาจจะไม่มีคนเห็นแต่ถ้า ความจริงมันทุกอย่างเนาะมันก็ตึงปรากฏออกมานะคะคนเราไม่มีใครปกปิดได้แต่ด้วยถ้าใจบริสุทธิ์อันไหนนะคะ มันก็ออกมาอย่างความบริสุทธิ์นะคะคุณ เอฟ ซี ก็ขอให้นะคะลูกสาวนะคะธิดาน้อยของเราผ่านพ้นทุกอย่าง ขอให้หนูมีความสุขรวยๆปังๆมีงานเข้าเยอะๆขอให้ผู้ใหญ่ใจดีที่รักหนูก็ให้มีความสุขเช่นกันนะคะ แม่ย่าจันหอมก็รักและเป็นห่วงนะคะลูกสาวนะคะไม่ต่างนะคะวันนี้ลูกสาวเป็นลูกของนะคะแม่ไอซ์ เป็นลูกของ เป็นหลานของย่านีนะคะแต่เรานะไม่รู้ว่าเหมือนกับเราเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันได้เจอกันเป็นลูกของพ่อก๊อฟเป็นลูกของแม่เต้ใช่ไหมนะแอดยาจะลืมชื่อแม่นะคะเนาะชื่อแม่เต้วันนั้นพ่อก๊อฟบอกแม่หอมละแม่หอมขี้ลืมคนแก่นะ ที่ไปแลกกันคลิปนี้ย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ <laughs> เอานะคะ ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณา ไปดูกับข้าวก่อนนะจ้ามาเรียกหาแอดปู่ไม่ปู่นะคะมาเรียกแอดปู่มากินข้าวไม่มีในห้องนะคะไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้ ว่าอันอีปูไปไหนมูอี รถก็อยู่นี่คนไปไหน เพราะ <laughs> กินข้าวเรียกด้วยว่าไปในห้องก็ไม่มีกินข้าวกินข้าวเรียบร้อยแล้ว สงสัยแก๊สหมด ใส่แก๊สหมด ทำไมไม่เห็นนะเมื่อกี้โต๊ะก็ยังอยู่ตั้งนั่นก็เลยแบบเนี้ย เสร็จแล้ว
ข้าวอะไรเนี่ยเอาไปกินเนี่ยนมเนี่ยเสีย
ค่ะ อันนี้ข้าวกล้องผสมอันนี้ขนมต้มข้าวกล้องผสม ข้าวขาวแล้วก็ข้าวกล้องที่ลูกซื้อมาให้
อืม
ลูกบอกกินดีแม่ ผัก มีถั่วมีอะไรอยู่นะเปล่านะ แตงก็น่าจะมีปู่กินข้าวก่อนนะจ๊ะ กินข้าวแล้วจะไปทำงานวะนะเพื่อนเลือกเรียกแล้วเพื่อนเพื่อนชวนไปทำงานด้วยวะนะ นี่วันนี้นะขอยากไปหาลูกเดี๋ยวรอไปสุโขทัยดีกว่า รอไปสุโขทัยเอาเนาะ
กูเติมที่อะไร
วันที่สามสิบอะเราไปยี่สิบเก้าเลย
สามสิบเดือนเนี้ย
อ่าเฮ้ยอย่าใส่เกลือรักสิยังไม่ชิมแกงเลยใส่น้ำปลา อืม เนี่ยแกงเนี่ยมันจะเค็มจะเผ็ดทำไมเราไม่ชิมก่อน นี่แกงหมูแกงหมู เดี๋ยวหาผักให้ ยังไม่ได้แปดนาที <laughs> ถ่ายปู่กินข้าว ทำงานเหมือนไปเที่ยวตัวเดียวกัน นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นสะอื้น <laughs> ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาด้วย
เอ้าเนื้อมาแกงเนี่ย